สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะผลิตเครื่องบินไม่ใช่ผมนี่ฮะเพื่อนผมจะผลิตเครื่องบินให้นะฮะ
อ่า
ตัวนี้ลำนี้จะเป็นลำของ P.Pattaya Channel ฮะ จะลำบินมานะตอนนี้ <laughs> เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เออต้องหลบแอลกอฮอล์นิดหนึ่ง <laughs> นี่นะฮะลำนี้บินได้นะครับ ไม่ใช่บินไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ ไทยประดิษฐ์เองครับคุณผู้ชมครับ สนใจก็ติดต่อผ่านรายการมาได้นะครับ เราสร้างขายตามออเดอร์นะฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็กำลังแกะโฟมนะฮะตอนนี้นี่นะฮะเครื่องบินเดี๋ยวผมจะทำเป็น P.Pattaya Channel นะโชว์ในงานนะครับ นี่นะครับ เราเป็นนักประดิษฐ์นะคุณผู้ชมครับ เออนี่ปีกมันนะฮะ ได้ปีกแล้วเดี๋ยวก็จะ นักประดิษฐ์อารันนะฮะเขาก็กำลังจะ ทำนะฮะคุณผู้ชมครับ
นี่วิทยุมัน
มีวิทยุด้วย
โอ้สุดยอดเลยเออ
มีวิทยุบังคับด้วยครับเห็นไหมเห็นไหม
เอ
เห็นไหมเออเรามีของดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับเออ แล้วเปิดโชว์ได้ไหมเนี่ยเปิดโชว์ได้ไหม
โชว์อ่ะเราเลือกลำก่อน
โชว์ ให้เรื่องลำก่อน
เลือก
นะฮะ
โอ้เขาทาเขาทา
หน้า นี่
เขาทา
เอาไว้เอาไว้
เราจะใส่ฐานเข้าไป
เอาไว้ โอ้ยให้มันบินได้จริงเว้ยหลบพื้นที่ไหนดิ
คนไทยมี เยอะนะคนบ้านเมืองเราภูมิใจนะลูกภูมิใจมากๆลูกคนบ้านอีสานเรานะ
อืม นั่นนั่น
นั่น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 เห็นไหม
อ่า
เออเออเออ
คุณผู้ชมครับกำลังกำลังจะกำลังจะสตาร์ทแล้ว
ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
นั่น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 มีแล้วครับมีมีมีแล้วมีแล้วครับเห็นนะเห็นนะ
ปีกยังไม่ขึ้นนะ อ่าเดี๋ยวไป
ไอ้
โอ้ยคุณผู้ชมครับ เราจะไปแล้วนะครับ
มันขึ้นไหมเรามันลอยขึ้น
ลอยได้แต่นี่แค่วิ่ง
ลอยลอย
ต้อง
ดูเฉย
ต้องต้องอยู่ในสนามกว้างๆไหม
อ๋อใช่ใช่อันนี้ขึ้นเยอะแค่แค่วิ่งให้วิ่ง
แต่นี่แค่ขึ้นแค่วิ่งหลบซ้ายหลบขวาก่อน
อ่า
มอง อืม โอ้สุดยอด
เอาละครับ
มอเตอร์ผิดข้าง
มอเตอร์ผิดข้างครับเปลี่ยนขั้ว
วิ่งถอยหลัง
ตบมือให้หน่อยตบมือให้ไว้ให้ให้กำลังใจ
เห็นไหมฮะ มีมอเตอร์ผิดข้างเลยนะคุณผู้ชมครับ
อาตบมือให้กำลังใจหน่อยลูกโอ้ภูมิใจมากๆเลย
นี่นะฮะ เห็นไหมฮะเพื่อนผมสร้างเครื่องบินได้นะเห็นไหมฮะ
อืม
ก็สนใจเครื่องบินไงก็ติดต่อผ่าน P.Pattaya Channel นะฮะ
นี่คนบ้าน บ้านเมืองเราเนาะอีสานแท้เนาะ
เดี๋ยวผมจะมีเครื่องบินประจำประจำ ใจประจำนี่ผมแล้วนะครับ ประจำช่องผมแล้วฮะเดี๋ยวผมจะสกรีนซ้ายขวา
ตระกูลองตระกูลเอสมีหมด
เฮ้อ
อืม
เอ้ย ตู้ห่อตู้ห่อ
เออ
ซาคเมกี่เฮาตู้ห่อไม่เอาบางปน
เออสาม
เด็กเนี้ยภาษาเขมรตู้ห่อตู้ห่อ
เออเออคือว่าคือเหาะคำเหาะก็แปลว่าเหาะ
ตู้ห่อ เพิ่งพาแม่ขึ้นเครื่องบินไปทอดผ้าป่าไอ้ทอดกฐิน
อืม
นั่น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 
เอาแล้ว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 อันนี้เร็วใช่ไหม
มันจะวิ่งเร็วมาก
โอ้เร็ว
ถอยหลังอะไรบ้างเครื่องบินไม่ได้นะเดินหน้าอย่างเดียว
ไม่ได้
อ๋อเดินหน้าอย่างเดียว นะฮะคุณผู้ชมครับ
โอ้แค่นี้ก็สุดสุดสุดยอดแล้วลูกสุดยอดแล้วอย่าปีก
ให้ดูฮะ นั่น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 โอ้โห
วิ่งไปแล้วเอง โอ้
เออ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 ขอท่าครับนู่นไปนู่นเลยครับ นี่ถ้ามีลานกว้างโอ้ลานนี่
เวลาวิ่งชุด
บินจูดเลยฮะคุณผู้ชมครับ
เลย
โอ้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  ของเล่นใหม่อารมณ์ลบนานๆเลยครับเออ นี่แหละครับเครื่องบิน ประดิษฐ์เองครับเดี๋ยวเดี๋ยวลำที่สองที่สามกำลังตามมาครับ นะครับ
อ่า
นะครับฝากหน่อยนะครับสนใจก็ติดต่อผ่านรายการนะครับสั่งได้นะครับสั่งได้นะฮะเออสั่งได้ที่ผมอย่างเดียวนะครับสั่งที่อื่นนี่ของปลอมนะฮะ
สั่งได้สั่งได้ ของปลอมแน่ ราคากันเอง
สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บินบินไม่เป็นจะสอนให้
บ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเออบ๊ายบายเออ
บาย